สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับลาวสามัคคี ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับค่ำคืนของวันที่ 13 นะครับกุมภาพันธ์ 2567 นะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ สำหรับพี่สมาชิกเพื่อนใหม่นะครับอาจจะเพิ่งผ่านเข้ามาแวะเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้ เดินไม่ดีเลยนะครับพี่ เนาะเมื่อวานนี้เดินไม่ดีเลยนะครับมาเป็นเพียงแค่เลขเด่นในรอบเดียวนะครับ ก็คือลาวสามัคคีผมให้2กับ6นะครับรูด2ผลที่ออก86078นะครับพี่ ของเราก็60 60ไม่มีนะครับใครเอา6ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่60นะครับ ลาวสามัคคีให้8กับ2ผลที่ออก13061นะครับอันนี้ก็หลุดไปเนาะเน้น26ออก61ลาว VIP ให้8กับ2ผลที่ออก47034นะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับเน้น80ออก70นะครับ ก็เฉียดอย่างละแต้มเนาะ2รอบนะครับ ก็เมื่อคืนนี้เดินไม่ดีนะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ ลาวสามัคคีของเรารอบแรกนะครับผมได้เลข5นะครับแล้วก็เลข9นะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลข5 56 57 58 96 97 98นะครับ3ตัว956นะครับผม ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับ ได้9กับ5รูดไปที่5นะครับผม51 53 56 91 93 96นะครับ3ตัว953นะครับ นะครับผมลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี VIP นะครับ ส่วนลาว VIP ผมได้เด่นเหมือนกันนะครับพี่เนาะ ได้เด่นเหมือนกันเลยนะครับ 54 57 90 94 97 3ตัว 950 นะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับลาวสามัคคี ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนออกไปนะครับรบกวนกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ